เดีย๋ยวผมจะไปถามพระอาจารย์สักดานะครับวพราะพระอาจารย์กําลังงมหาอะไรอยู่พระอาจารย์กํากลังงมหาอะไรอยู่ครับอ,องมงายงมงายพอเจริญพรทุกท่านเนนถามว่างมหาอะไรอตัตมาลองงมหาไงางมหาให้ตายก็หาไงาไม่เจอเพราะไงไม่มีอยู่จริงคนที่งมงายบางทีเชื่ออะไรที่ไม่มี หลักเกณฑ์ของความเชื่องม,มเข็มเะยังดีกว่าพราะเข็มยังเป็นประโยชน์ในการที่จะไปสร้างอาชีพไปสร้างงานงมหาแทบตายหาเข็มมาสักเล่มหนึ่งยังดีกว่าหางายงมงายหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอท่านทั้งหลายคนที่บอกว่ามีความเชื่อในสิ่งต่างๆแล้วมีความเชื่อแต่ไม่มีหลักของเหตุของผล เชื่อแล้วพิสูจน์ไม่ได้ก็กลายเป็นความงมงายงมแับตายมันก็ไม่ได้เป็นความจริงการงมงายงมงานซะยังดีกว่างมงายงมงานได้อาชีพที่มาสร้างงานนี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ขวานทองด้ยนะดงไว้ก่อนงมงานซะยังดีกว่าได้งานมาแล้ว แต่บางคนก็เปลี่ยนงานบ่อยเปลี่ยนงานงมงานได้เจองานแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่งานที่ใช่สัทีไม่ใช่งานที่ใช่สัทีก็อย่าว่ากันท่านเพราะว่าบางคนเนี่ยทั้งชีวิตที่เปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนงานอีกแต่มันยังไม่ใช่หนึ่งก็คืออาจจะไม่ใช่สองอาจจะยังไม่พอไม่รู้จักพอกับสิ่งที่ได้รับเป็นค่าตอบแทนฉะนั้น งมงายก็ยังสู้งมงานไม่ได้งมหางานและดูสิว่างานที่เราจะได้ทำงานที่เราจะได้สร้างเพื่ออาชีพและเพื่อความมั่นคงในอนาคตเนี่ยมีงานอะไรบ้างมีกันไกลมาสิเนี่ยจริงๆแต่ละงานถ้าเราใช้ปัญญาในการในการค่อยๆตัดสิ่งที่เป็นความงามงายออกก็คือถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เชื่อ อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้เราจะยังไม่ปักใจเชื่ออะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่เข้ากับหลักของพระพุทธศาสนาเท่ากับหลักพระพุทธเจ้าหลักของเหตุผลตัดมันออกไปซะอย่าไปเชื่อนะแล้วก็เชื่อตามหลักคําสอนจากพระโอษพระพุทธองค์นะเรียกว่างมงานงานอะไรที่รู้สึกว่าถนัดแล้วใช่ถูกใจแต่ต้องตัดคําว่าไม่พอออกไปคือบางคนงมแล้ว เจอแล้วแต่กลายเป็นว่าไม่พอในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆดังนั้นมีสองประการก็คืองมหางานที่ใช่กับงมหาใจที่ถามว่าพอได้แล้วหรือยังฉะนั้นท่านทั้งหลายธรรมะวันนี้กับงมงายงมให้ตายก็หางานไม่เจอแต่งมงานค่อยๆงมไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะได้เจองานที่ใช่ และเจอิใจที่รู้จักพอขอจเจริญพรธรรมะวันนี้สาธุ